มันยามนั้นก็ไปถือพวกมิจฉาชีพหลอกลวงเอาคือเก่าเบิด อืม ไปไหว้ หิน ไหว้ รูปปั้นนั่นรูปปั้นนี่ไปไหว้ต้นไม้ เหมือนเขา สิทธิชัยยุ่นสมัยเป็นหนุ่มมันมีคลิปหนึ่งเราไปสัมภาษณ์หลวงปู่คูณ พวกนักการเมืองเวลาเขาลงสสลง เขามาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าได้ได้ถ้าเขาไป แล้วไม่ไม่ได้เป็นสส มันจะไม่เป็นการโกหกเลยครับ นะ ก็มันตั้งใจมามันอยากได้ ถ้ากูว่าไม่ได้มันก็เสียใจ กูก็บอกกันได้ได้ได้ มันก็ได้ลงเลือกตั้งนะกูไม่ได้ว่ามันได้เป็นสส <laughs> หลวงพ่อคูณ ถ้าไปไหว้อีหยัง แต่ละสาขาแต่ละอาชีพเขาก็มีครูมีอาจารย์ของเขาไหว้เขาพวกนักร้องนักรำ นักแสดง แม่ค้าแม่ขายก็แสวงหาของดี ไปอยากขายของดี ชาวนาก็แสวงหาปุ๋ยดี <laughs> มาใส่ข้าว มันแพงเสียเหลือเกินดี อืม ทุกมื้อนี้ เห็นบ่ เมืองอุบลของเรา ว่าสิมีโรงงานอุตสาหกรรม พื้นที่ สองพัน กว่าไร่ งบประมาณ สองพัน กว่าล้าน พนักงาน จักเท่าไรหมื่นอัตราจ้าง เมืองวารินเฮาเมืองอุบลมันเป็นพื้นที่สีเขียว ที่ประกอบหลักไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ในชุมชนมีการเกษตร พืชพันธุ์ธัญญาหารห้วยน้ำ อากาศบริสุทธิ์ พอมาเฮ็ดเป็นโรงงานอุตสาหกรรม เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีม่วง พื้นที่ เขตอุตสาหกรรมอาคารพาณิชย์ สิ่งที่มันปนเปื้อนอยู่ในอากาศก็คือ พวกควันพิษ สารพิษทั้งหลายที่พ่น ออกไปจากปล่องโรงงาน ที่นี่ถนนหนทางก็ตัดเอื้อ เพื่อความสะดวกในการท่องถ่ายสินค้า ลางเทื่อก็มาโดยบ่ชอบกล อืม บ่ได้ผ่านการขนาดเรามีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็ก ในบ้านเรานี่ บ่พอคราวว่าชาวประมงเลี้ยงปลาในกระสังอยู่ลำน้ำโดมประท้วงปลาตาย ปล่อยน้ำเสียลงลำโดมแม่นบ่ ขนาดโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กเดะนี่ อืม มันที่เสื่อมโทรมเป็นที่ราชพัสดุ ที่ป่าไม้อยู่แถวสิรินธรพู้น เพิ่นบ่ไปเฮ็ดขึ้นอยู่พู้น <laughs> เพิ่นว่าผิดกม.ไปเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าก็ผิดก็แก้ตั่วคนเขียนขึ้นเนาะ ปล่อยบ่ได้ประโยชน์อิหยังมีแต่หินมีแต่อิหยังอยู่หั้นไปเฮ็ดขึ้นหั้นสุปโกบ่โท เออ คนบริหาร ที่ให้ที่มันเป็นจั่งซี้บ่ ปุ๋ยก็ขึ้น ยาฆ่าแมลงพืชเกี่ยวกับบำรุงนั่นบำรุงนี่ขึ้นเบิด แต่ว่าข้าวบ่ขึ้น อืม ต่อไปชาวนาก็สิขาย ต่อไปชาวนาก็สิขายนาเจ้าของนี่แหล้วมันเฮ็ดบ่ได้แล้ว พอแต่เอื้อมสิเฮ็ดนาก็ติดหนี้ติดสินน่ะ กระดูกก็เว้าไปสวยหรู กระดูกสันหลังของชาติ กระดูกสันหลังของชาติโดนมะเร็งกินหายไปท่อนสองท่อนนะ <laughs> สุด สุดท้ายชาวนาก็เลิกจากการทำนาแล้วทำให้เป็นหนี้พอกหางหมูขึ้นไปเรื่อย อืม ยืมเงิน ธกส มาใช้หนี้ ได้หนี้ธนาคาร ยืมเงินกองทุนไปกลับไปใช้หนี้ ธกส กลับไปกลับมาอยู่หั้น เอาไปเอามาแล้วเราก็บ่ได้เป็นหนี้บ่ <laughs> ต่อไปคนก็สิขายนา กฎหมายก็เปิดกว้างให้ แต่ก่อนก็ต้องบริษัทนอมินีคนต่างชาติ มาซื้อที่ซื้อหยังเมืองไทยก็ต้องอสังหาริมทรัพย์ ต้องมีคนไทยถือหุ้นหลายกว่า หกสิบ สี่สิบ จั่งซี้เป็นต้น คุมื้อนี้เปิดกว้างคนเขาสามารถมาจดทะเบียนซื้อได้เลย การรุกคืบกินแผ่นดินบ่ได้ไปรบราฆ่าฟันแบบผีห่าซาตานคือเก่าแล้ว เอาคนเข้ามาต่อไปเรานี่ก็สิ มีนาแต่ว่าเป็นลูกจ้างเขานะ มีนาแต่เป็นลูกจ้างเขา เขาก็มีหัวหน้าคนงานมาคุมเวลาทำนามาคุมบ่ให้ใส่สารเคมีบ่ให้อันนี้เขาเวียนของเขาเกี่ยวเขาแล้วก็เอาลงเรือขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ลงเรือกลับประเทศเขา <laughs> มีโอกาสเป็นไปได้นะ ถ้าประชาชน ระดับฝ่ายบริหารระดับอันนี้บ่มองเห็นความสำคัญของเกษตรกร ที่เราเคยเปรียบไว้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เหมือนกับเป็นโครงสร้างในร่างกายเลยนะ คำว่ากระดูกสันหลัง เป็นโครงสร้างในร่างกายเรานี่ กระดูกสันหลังพังนี่โอ้เรียบร้อยเลยแหละ นะ แสดงว่าชาวนานี่เป็นโครงสร้าง เป็นฐานเศรษฐกิจ มันธรรมดาเด้ แต่ว่าชาวนาทุกมื้อนี้อ่อนปวกเปียกอ่อนแอ บ่สามารถสิผลิตพันธุ์ข้าวไว้เฮ็ดเองได้ เขาก็มีลูกล่อลูกชนเฮามา ถ้าคุณซื้อพันธุ์ข้าวจากเราไป คุณก็จะเป็นสมาชิก โดยอัตโนมัติ คุณก็จะได้ขายขายข้าวราคาดี <laughs> ขายง่าย เห็นบ่ล่ะ พันธุ์ข้าวบางพันธุ์ก็มีการจดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อย อืม ล่วงล้ำก้ำเกินลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายบ้านเมืองอีก ดำนาอยู่ดีๆก็สิมาจับแล้วก็สิว่าละเมิดลิขสิทธิ์พันธุ์ข้าวเขา <laughs> ต่อไปจักหน่อยแต่ผู้ใดเก็บไปกินเอง อ่า คนนี้ทำไมมันไม่ซื้อพันธุ์ข้าวสักทีหนึ่งเขามีทะเบียนเกษตรไว้เกษตรกรไว้เลยอ้าว มันเอาพันธุ์ข้าวมาจากไหนล่ะ อ้าว ทำพันธุ์ข้าวขายด้วย ทำพันธุ์ข้าวปลูกเองด้วย สุดท้ายเป็นจั่งใด จับเนี่ย <laughs> คนมันมาฉกฉวยเอาของธรรมชาตินี่แหละ บ่ได้มาสร้างขึ้นใหม่เด้ เพียงแค่ว่าทำให้มันดูดีขึ้นซื่อๆ อากาศก็มาเอาอากาศธรรมชาตินี่แหละ เป็นออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไปขายตามโรงพยาบาล ตามคนป่วยคนหยัง ป่าไม้ป่าตอก ยุกยาเภสัชทั้งหลายก็ ต้นฉบับก็มาจากต้นไม้นี่แหละ บ่ได้ไปเอามาจากอย่างอื่นเด้ เอามาจากต้นไม้เอามาจากต้นนั่นต้นนี้มาผสมมาทดสอบทดลองเป็นยารักษาโรค ให้คนได้กินเนี่ยเราเรียนเราก็เรียนม่วนนี่แหละ พวกแพทย์พวกหมอก็ได้ เรียนหมอเรียนโรคก็เรียนจากร่างกายของคนนี่แหละเวลาคนตายมาเขาจึงว่า บริจาคร่างกายไปเป็นอาจารย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลให้เขาไปศึกษา พาออกมาเรื่องกระดูกเรื่องนั่นเรื่องนี้ เรื่องตับเรื่องไตเรื่องไส้เรื่องพุงวิจารณ์ออกมาวิเคราะห์ออกมา เวลาเป็นโรค เรื่องของพุทธศาสนากับเรื่องของความเป็นอยู่ของคนนี่มันโอ้ ไปพวกมื้อนี้เฮา บ่ค่อยอยากฟังธรรม เฮาก็ประจวบกับมองเห็นพระเจ้าพระสงฆ์นี่เป็น สิ่งที่เหมือนกับเป็นถ้าเป็นดาราก็ดาราประกอบนะ <laughs> เออ ดาราประกอบ ไปเทศน์งานศพกับ ไปเป็นดาราประกอบซื่อๆคนไปฟังเทศน์ก็บ่ให้ความสำคัญดีหยัง พวก เป็นเจ้าเป็นนายแน่นายกนั่นแน่นายกนี่พยาบาลนั่งโซฟาเล่นโทรศัพท์เซ้ย <laughs> เราเคยเห็นบ่ ใส่สูทอย่างดีพุ่นเด้สีกำมะท่าบัง <laughs> ไปนั่งโซฟาโอ้ยบาดนี้ พวกอสมพวกนี้เอาน้ำไปเสิร์ฟกัน พะเนาพะนอ นอบน้อมมันปานนั้นพุ่นบ่ อาตมามาคิดอยู่เด้ ไปเห็นมาหลายงาน ยามพระเทศน์ก็คุยกันเล่นโทรศัพท์ไปเทิงโซฟานั่น เสียผู้จังซี่บ่ บุคคลประเภทนี้บ่ไปเป็นหัวหน้าหัวตาเป็นผู้บริหารบ้านเมือง คิดน่ะนะเขาคิดน่ะนะ บ่เป็นตัวอย่างในทางที่ดีนะ ก็ว่าแต่งานนี้มีเทศน์นะเทศน์แล้วว่าลำทรงวิญญาณพุ่นว่า นางลำฟ้อนลงมาพุ่น ลำทรงวิญญาณ แต่มันง่ายปานนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์ สูงสุดพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายสิออกบวช บำเพ็ญเพียร เพื่อค้นหาโมกขธรรมคำสอนเพื่อมานี่บ่ ก็สิบ่ท่าตายลำทรงเพื่อได้มีเงินหลายจ้างมาลำหลายก็สิส่งขึ้นไปหลายซั่นบ่มาคิดเบิ่งเนาะ <laughs> นี่จะมาจังว่ามันโอ้แฮ่งเรียนสูงแฮ่งงมงายตั่ว มาคิดเบิ่งคักๆ ไปเชื่อเรื่อง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่าโอ้ย <laughs> มันบ่แม่นเรื่องลบหลู่เลยมันเรื่องวิเคราะห์วิจัยพิจารณาหาเรื่องหาเหตุมัน พระเจ้าพระสงฆ์เฮาก็ทำตัวลงบ่เหมาะสมทุกมื้อนี้ การได้บวชกับการเอาจิตใจเข้าถึงธรรมะนี่มันคนละขั้นตอนคนละเรื่องละราวกันเด้อ อืม เพิ่นน่ะนั่งเก้าอี้เพิ่นน่ะขาบ่ดี หลานสาวหรือลูกผู้ใดล่ะหลานสาวนี่ โอ้ย เฮาอยู่แต่แม่บ่ทันเกิดพุ่นเนาะ ได้เกิดแล้วบ่ โอ้ยนอนจังตัวอันไปอยู่ ตอนอยู่ป สี่นั่นบ่โอ้ย
นั่งเรียน
ลูกคู่นี่โอ้ยผู้ใดก็ย้าน ไปสู้ก็บ่ได้ เว้าเรื่องลูกคู่คือเห็นครูปกามากับครูอุทธร อุทธรก่อนค่ำเด้เนาะ บุญร่มบ่อุทธรบุญร่ม เราไปขอลูกฝรั่งมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
ที่ คนของเราเลย
ยามเรา ยามเราไปโรงเรียนโอ้ยเบิ่งฝรั่งคนเห็นฝรั่งแต่กี้
ดูแลแม่ดี
คน
ดูแลน้อง
คนไทยเห็นฝรั่งน่ะ เป็นเรื่องดีจักเป็นหยัง จะเป็นออนซ่อนฝรั่งเห็นฝรั่ง อืม เท่าคู่มือนี่ล่ะวะ ออนซ่อนฝรั่ง แต่ฝรั่งเฮ็ดหยังได้ดีเบิด งานปริวาสกรรม ไปจ้างบักฝรั่งเคยฝรั่งบักมาตินนั่นไปเว้าเรื่องตลกให้พระเณรไปเข้าปริวาสฟัง เออ จ้างมันไปบรรยายเรื่องฉันรักเมืองไทยให้คนไทยนั่งฟัง เออคุณ คุณเป็นคุณเกิดอยู่ที่เมืองไทยคุณเป็นพ่อเป็นมีพ่อเป็นคนไทยคุณมีแม่เป็นคนไทยแต่คุณจ้างฝรั่งไปพูดเรื่องรักเมืองไทยให้คุณฟังมันน่าอายส่ำใด โอ้ยมันบ่มีอย่างอายอาตมาว่า <laughs> คิดเบิ่งคักที่มันน่าอายบ่อีหล่าต้องคิดเบิ่งดิล่ะเนาะ พ่อแม่คุณเป็นคนไทยสัญชาติไทยแต่คุณไปจ้างฝรั่งมาพูด เรื่อง รักเมืองไทยให้คุณฟัง มันน่าคิดโอ้อาตมาว่ามันคิดได้จังได๋วะ <laughs> เป็นตาอยากอายเขานะ ไปเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันฮักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทย เมืองฝรั่งอังกฤษก็บ่ได้เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำมาเมืองไทยมีเงินยี่สิบบาทกินได้เบิดมื้อมันบอกไปมันม่วนมันไปกินงานแต่มันก็เอาเรื่องพวกเฮานี่ล่ะมาเว้าให้เฮาฟังแต่เฮาเพิ่นม่วนม่วน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นไปเห็นบ่ มีแพทย์ฝรั่งเริ่มเข้ามาเห็นบ่ อืม โอ้ย แถวแม่น้ำเจ้าพระยาอ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนคนไทย แท็กซี่สามล้อ แม่ค้าแม่ขายอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนฝรั่ง อืม จนเขามีฝรั่งมาไม้กวาด เคยขายด้ามเจ็ดสิบบาทก็ไปขายสามร้อย <laughs> รถแท็กซี่เคยนั่งตัวนี้ก็ไปเพิ่มขึ้นแต่ฝรั่งนั่งขึ้น คนเฮาก็เลยติดฝรั่งมาแต่พุ่น อืม มันก็เป็นธรรมดาเนาะ คนมันเห่อไปจั่งซั้น เฒ่าคุมื้อนี่ล่ะ บ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ ความเห่อเมืองนั้นเมืองนี้ จั่งว่าจักสิเอาอิหยังน้อกับเรื่องของหมู่นี้ เฮาถ้าได้ฟังได้หยัง บ่ คนมีการศึกษา มีเงินมีทอง มีการงานดีไปไหว้ตะเคียน ไปไหว้พญานาค เมืองพญานาค มันจักมีจั่งใด มีแต่คนเรื่องเล่าขานกันมา คือหลวงพ่อเทพโลกอุดรนี่คือกัน จักโตตนมีอยู่ยามใดเห็นเล่ากันมาอยู่เป็นจักเท่าใดปีเราเกิดมาได้มาบวชศึกษาก็เห็นแต่เว้าเรื่องนี้ หนังสือโลกทิพย์สมัยแต่กี้ โอ้ย เว้าอะไรมีอายุเป็นพันปีพู้นวะ คราวจะให้เป็นหนุ่มก็เห็นเป็นหนุ่ม เห็นผู้เฒ่าเห็นผู้เฒ่า พุทธศาสนามันบ่แม่นเรื่องเว้าให้เราเชื่อวาดฝันไปเดะ เป็นเรื่องเอาความจริงมาเว้าสู่เราฟัง อย่างเช่นพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าเรื่องความเจ็บความตายนี่ล่ะ มันเป็นธรรมดา ร่างกายสังขารเราเกิดมาก็มีโรคมานำ มีตับก็เป็นโรคตับ มีปอดก็เป็นโรคปอด บ่แม่นบวชเข้ามาพอเลี้ยงชีพเจ้าของ ทุกมื้อนี่โอ้ย เฒ่ามาหกสิบเจ็ดสิบ เมียตายหนีจากลูกหลานมีครอบมีครัวบ่เบิ่ง เอามาบวช บวชเข้าไปออกจากบวชใจมันคือ โอ้ย อย่าสึกง่ายเลยหลวงปู่พุ่นนะ ออกมาเป็นหลวงปู่แล้วเด้ บวชตอนเฒ่า อย่าสึกง่ายเลยขะน้อยคือแห้งพุ่นนะ อ่า มาตากข้าวแห้งขายอยู่เพราะปานนั้นติล่ะ เพราะบ่ได้มีผู้ใดบอกผู้ใดสอน จักสิบอกผู้ใดสอนผู้อยู่ก่อนก็บ่เคยปฏิบัติบ่เคยได้สอนถูกสอนมา เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา เราจึงเห็นพวกห่มเหลืองโกนหัวเนี่ยมันง่ายมันง่าย มันบ่ได้ยากปานใดเด้ สังฆกรรมหม้องหั้น ชั่วโมงน้อยๆก็แล้วล่ะ เสร็จล่ะ บวชกาย แต่ใจบ่บวชมันสิมีประโยชน์อิหยัง ก็ส่ำไม้ใจมันเน่านั่นแหล้ว มันสิไปเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังได้ บักลงมาก็มีแต่เอาไปถิ่มลงสาให้เป็นโกนให้ปลาอยู่ปลาเซาเท่านั้นแหล้ว เฮ็ดห้างปลูกผักสะแงะเท่านั้นแหล้ว ของใจมันโกน พระเจ้าพระสงฆ์บ่มีหลักของพระธรรมวินัยเป็นตัวอย่าง ให้ญาติให้โยมเห็น สิเอาอิหยังล่ะมา ประมาทบ่ได้เด้ คนเฮาทุกมื้อนี้ คันบ่ความตายนี่แขนคอทุกบาทย่าง กรรมดีกรรมชั่ว ที่เฮาทำด้วยกายด้วยวาจาใจ บ่มีผู้ใดเอามาป้ายมาให้เฮาเด้ของความดีก็ได้ บ่มีผู้ใดเอามาให้เฮาเด้ สิว่าจั่งใด สิ่งที่เฮาหาบ่ได้ คือสิ่งที่เฮาบ่หาเอาคืนมาบ่ได้คือกาลเวลา ผ่านไปแล้วผ่านเลย สิว่าจั่งใด สิ่งที่หายามาปัวบ่ได้ก็คือความเฒ่าความแก่นี่แหละ หายามาปัวเบิ่งติล่ะ มีอยู่บ่ปัวไปให้มันหนุ่มมันสาว ก็ปัวส่ำนั้นติล่ะ เฮ็ดได้ส่ำนั้นติล่ะ หายา หายามาปัวบ่ได้ สิ่งที่หนีบ่พ้นก็คือความตายเท่านั้น ความดีบ่มีขายเด้ บ่มีหาซื้อเอาก็บ่ได้ คันว่าความดีนี่หาซื้อเอาก็บ่ได้ ความชั่วสิเอาไปขายให้ไผเขาก็บ่เอาเด้บาด นี่แหละสำคัญในของเมื่อเราพิจารณา เราคิดว่าแต่เราชั่ว เราผิด เราผิดนั่นก็เรื่องของผู้ ผู้นี้เฮ็ดให้เราผิด บ่แม่นเรานี่ล่ะผิดเอง ผิดทางปาก ผิดทางใจ ผิดทางกายเราไปทำ บ่ดีบ่งาม พระเจ้าพระสงฆ์ก็บ่ได้อยู่เป็นตัวอย่างให้ญาติให้โยมเห็นชัดเจนลงมา บวชมาก็โอ้ย พอได้ คันถ้าเขาใส่ซองขาวให้หน่อยเพิ่นว่า โอ้ย งานบักใหญ่หนึ่งใส่ก็บ่สมรูปละกู เพิ่นว่า <laughs> เออ ลางเทื่อเจ้าภาพลืมซองใส่ให้โยมไปทำถามเอาอีกก็มี จักสิมาเอาอิหยัง มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ เขามาบวช แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในคำสอนต้องประพฤติปฏิบัติตาม พอเราเพิ่นได้ตัวอย่างพระพุทธเจ้า เพิ่นสละออกมาเบิดทุกอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ เวียงวัง ขาทาสบริวาร ทิ้งออกมาเบิดทุกอย่าง สุดยอดนะพระพุทธเจ้านะ สิหาไผมาสละได้ม่วนนำคู่มื้อนี่มีบ่ คนรวยตระกูลใหญ่แฮงมีแต่กอบแต่โกยเอา ที่อยู่ในประเทศไทยแต่ละตระกูล ที่มี เงินมีทองในประเทศไทยมีอำนาจ เป็นแสนแสนไร่ แต่ละเจ้า จนบ่รู้จักว่าซีเจ้าของอยู่ไสแน่ บ่ยัง ป่าไม้ป่าตอกกินไปเบิดภูเขาเหล่ากาก็กินไปเบิด คนเนาะมันมาอาศัยธรรมชาติอาศัยแผ่นดินนี่ได้กินนะนะ ไผล่ะเคยคิดว่าสิทดแทนคุณแผ่นดินแน่บ่มีดอก มีแต่สูบเอา ธรรมชาติมันนี่กอบโกยเอา ก็บ่คิดว่าเขาสิตายจากเด้ของมันนี่ แต่เขาสิตายจากมื้อใด อันว่าความตายนี่แขนคอทุกบาดย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้ายังว่ายัง เด็กน้อยก็ตายให้เห็นผู้เฒ่าก็ตายให้เห็น พระก็ตายให้เห็น โยมก็ตายให้เห็น ตายอยู่คู่มื้อ ในรัศมีสิบโลสิบกว่าโลนี่ บ่ายมาถ้าตุ้มตุ้มทางใดน่ะเอาโลดตายโลดประกาศความตายให้ไทบ้านรู้จักเป็นอุทาหรณ์อย่าว่ากันประมาทเด้อตายแล้ว <laughs> ตายอีกแล้วเผาอีกแล้ว อืม จะว่าจังใดม่วนเด้เนี่ยมาพ้อกัน จักข้อยเป็นจังไดก็บ่คือเก่าเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่ายามเพิ่นเลี้ยงรุ่นมา เพิ่นมาพ้อกันปีละเทื่อข้อยบ่คือที่แรกเลี้ยงรุ่นก็เห็นพ่อใหญ่หวาเว้าให้ฟัง เลี้ยงรุ่นแรกๆก็มีอยู่เป็นร้อย เอาไปมาเดี๋ยวเหลือบ่พอสิบ <laughs> รุ่นเพิ่น <laughs> มันสิเหลือบ่สิบจังไดแต่พ่อใหญ่หวาก็สิเก้าสิบแล้ว <laughs> เออมาเห็นกันก็บ่คือเก่า แล้วบัดนี้ ม่วนซื่นปลดปล่อยกันไป มันก็เบิดไปเรื่อยแทนที่สิเป็นอุทาหรณ์โอ้ เฮาเซาม่วนเซาซื่นเถอะไปกินแต่มาเบิดนั่นล่ะ อาหารอิหยังอร่อยอร่อยก็เคยลิ้มรสลองมาเบิดนั่นล่ะสถานที่ใดที่ว่าสวยๆงามๆก็เคยไปเห็นมาเบิดนั่นล่ะ เสื้อผ้าอาภรณ์ อันใดสวยอันใดงามก็เคยได้ใช้ได้สอยเบิดนั่นล่ะ เหลืออยู่ทางเดียวนี่แหล้วรุ่นเฮาปีนี้ อายุค่อยไปแล้วตะวันเอียงไปแล้ว เฮาเข้าวัดเบิ่งเวียงล่ะ ลองชวนกันเข้าวัดเข้าว่าเบิ่งอืม เพิ่นผู้ลางคนก็สิว่าโอ้ยปฏิบัติธรรมอยู่ไสก็ได้อยู่ดอก มันก็ส่ำนักเรียนนี่แหล้ว ตอนเรียนก็ต้องหา สถานที่หาครูหาสถาบันที่มันดีตั่วเนาะ คือเขามาถามหลวงปู่ชาเห็นบ่ ผมจะปฏิบัติอยู่ที่บ้านได้ไหมครับหลวงพ่อได้แต่เจ้าเป็นสร้างนั่น <laughs> ก็ความหมายว่าเป็นสร้างก็คือมีความละอายมีความเกรงกลัวในหัวจิตหัวใจมีหิริโอตตัปปะเต็มเปี่ยมนั่นเออปฏิบัติอยู่บ้านก็ได้แบบมันได้บ่ล่ะ คนสิมีจักคนแบบนั้น ก็ต้องมีครูมีอาจารย์มีครูมีพวกกัลยาณมิตรเพิ่นว่า เมื่อศรัทธาพร้อมกัลยาณมิตรพร้อม โยนิโสมนสิการเกิดขึ้น หนทางแห่ง การประพฤติหนทางแห่งพระนิพพานอยู่บ่ไกลนะ มันประจวบปอบกันนั่นเด้ของมวลนี่นะ เพิ่นว่าเมื่อมีศรัทธาพร้อม เมื่อศรัทธาพร้อมนะบาดศีลก็บริสุทธิ์เด้ อย่างเขามาบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรมเขาขึ้นมาศีลบริสุทธิ์ บาดนี้พบพ้อกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนี่บุคคลมีคุณธรรมเช่นไร เป็นกัลยาณมิตรนั่นนะ เมื่อเพื่อนทำผิดก็คอยติเตือน เมื่อเพื่อนทำดีก็คอยส่งเสริม เมื่อเพื่อน ท้อถอยอ่อนล้าก็คอยกระตุ้นให้เกิดพลังต่อสู้ฮึดสู้ขึ้นมา นั่นคือกัลยาณมิตรบ่แม่นอูไว้กันอย่างเดียวเด้หมู่เฮ็ดหยังก็ดีเบิดจังซั่นบ่แม่นกัลยาณมิตร เป็นมิตรเทียม เมื่อ ศรัทธาดีมั่นคงศรัทธาเชื่อคำสอนในทางพระพุทธศาสนา นรกมีสวรรค์มีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อมั่นชัดเจนแบบนั้นแล้ว ก็มาเฮ็ดเรื่องบำเพ็ญศีลนั่นนะ เรื่องของศีลห้านี่แหละเฮ็ดให้มันดีๆ เมื่อศีลดีแล้วพบพ้อกัลยาณมิตรในกลุ่มของผู้ปฏิบัติคือกัน เกิดโยนิโสมนสิการ คิดในใจโดยอุบายที่แยบคาย มีปัญหาขึ้นมามีอุปสรรคขึ้นมาคิดแก้ไขได้ เมื่อหมู่พวกมีปัญหาขึ้นมาคิดแก้ไขให้ผู้อื่นได้โยนิโสมนสิการหาทางออกจากความทุกข์ความลำบากใจได้ หาทางออกจากปัญหาที่เราพบเจอได้ นี่เพิ่นเอิ้นโยนิโสมนสิการ เมื่อ สิ่งเหล่านี้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วศรัทธาสมบูรณ์ศีลสมบูรณ์ กัลยาณมิตรสมบูรณ์ โยนิโสมนสิการสมบูรณ์ เหมือนกับเบื้อง ทิศบูรพา ยามเช้าต้องมีแสงเงินแสงทองสาดส่องขึ้นชั้นใดก็ชั้นนั้น เพิ่นว่าองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้จังซั่นเด้ พระเจ้าประสงค์เฮาคือกันเฮาก็ต้องคิดหลายอย่างทุกมื้อนี้ การทำตนให้คน เห็นนี่บ่ต้องไปเอาแนวใดมาเติมมาแต่งมันดอก บ่ต้องไปสร้างสีสันนั่นสีสันนี่ แต่ก่อนเห็นแต่ในคลับในบาร์ในร้านคาราโอเกะยามค่ำมาเปิดไฟสีสิวสีแดง ล่อ นักเลงราตรีเขาไปเที่ยวไปชม <laughs> เหมือนยามกลางวันมาแล้วโอ้ยขี่รถผ่านห้างแต่แสะอยู่ลานเพิ่นยามมาคืนแล้วมัน เมืองศรีวิไลคือสิเป็นต้น วัดเฮาคือกันคู่มื้อนี่โอ้เฮ็ดหม้องเช็คอินเฮ็ดหม้องเช็คอินติดไฟติดหยังเฮ็ดไฟโอ้ย หลอกล่อชักชวนให้คนเข้าวัดทำเพื่อให้คนเข้าวัด โอ้สิเอาแนวมาเติมตัณหา ราคะให้เขาไปเขาย่อมจะจังไดเพื่อนเพื่อนนั่นจะจังได ถ้าจะให้คนเข้าวัดเราก็กลับมามองเราดิว่าเราทำนำตามหลักของพระธรรมวินัยขนาดไหน ศีลสิกขาบทเราทำได้ขนาดไหนเรื่องศีลสมาธิปัญญานี่ ถ้าเราปฏิบัติสำรวมในศีลในสิกขาบทเออญาติโยมเห็นเขาก็เกิดความศรัทธาดอก ย่างไปเขาก็เห็นเขาก็ศรัทธาดอกคนเรามีความสำรวม ควบคุมเมื่อมันเกิดความระแวง ซึ่งกันและกัน ญาติโยมก็ระแวงพระ พระก็จ้องแต่สิหลอกเอาเงินโยมจักสิว่าจังได๋ก็ว่าวางศิลาฤกษ์หั่นแล้วก็วางศิลาฤกษ์นี่แล้วก็บูชานั่นแล้วก็บูชานี่ โอ้ยจักสิว่าจังได๋สิไปโทษไผล่ะมันพอปานกันเนี่ยว่า มันพอปานกัน ของม่วนนี่ กลับมาพิจารณาเจ้าของนี่ล่ะ พิจารณาเรื่องของพระเจ้าพระสงฆ์เฮา ได้รับการอุปถากเอาใจใส่เรื่องปัจจัยสี่ กับพี่กับน้องกับญาติกับโยมเฮาก็อย่าไปทรยศเขาติล่ะ ตั้งใจให้มันดีติล่ะ สิกขาบทข้อใด เพิ่นห้ามไว้ก็อย่าไปล่วงละเมิดของเพิ่นติล่ะ สิกขาบทข้อใดเพิ่นอนุญาตก็อย่าเพิ่งทำติล่ะ อยู่กับลูกกับหลานไปบ่ได้หวังเอาชื่อเอาเสียงเอายศอีหยังแล้วปฏิบัติไปภาวนาไป เห็นมาอยู่จังซี่ยกขึ้นมาอ้าวบาดนี้ มาแล้วบาดนี้ มันไปทั่วโลกบัดนี้นี่โอ้ยเว้ย สิว่าจังใดมันก็มาจังซี่ <laughs> โอ้ยเอา เอาเอาเศร้าแล้วเนาะอายเขา <laughs>